คลิปนี้นะคะเซลกระปุกจะพามาชมกับรถครอบครัวรุ่นขายดี มาไวไปไวมากๆนะคะสำหรับรุ่น ISUZU มิว เซเว่น และที่สำคัญนะคะวันนี้เรายังมาพบกับตัวรุ่นพิเศษอย่างตัว Gold Series กันอีกด้วย คันนี้นะคะได้เครื่อง สามจุดศูนย์ วี จี เอส Turbo เชื้อเพลิงดีเซลโฉมปี สองพันแปด นะคะ คันนี้ได้ระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อ ในราคาพิเศษสุดคุ้มกันเลยนะคะ วันนี้จากปกตินะคะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท คลิปนี้นะคะแลกรับส่วนลดกันไปเลยค่ะถึง สองหมื่น บาทนะคะ เพียงแค่ติดต่อสอบถาม หรือว่านัดชมรถเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม นั่นเองนะคะ ติดต่อเบอร์โทรเซลกระปุก รับส่วนลดเหลือเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวเราพามาชมที่ตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะผู้ชมคะชุดไฟเลนโปรเจคเตอร์สภาพสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมา มาพร้อมตัวกระจังหน้าดีไซน์แบบโครเมียม รับกับโลโก้สีทองอร่ามนะคะ ของตัว Gold Series นั่นเองนะคะ ด้านบนนี้เนี่ยก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมๆบางๆ มาพร้อมตัวจมูกอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองมุมอับที่สภาพดี ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนมานะคะ ด้านล่างของตัวกันชนคันนี้ เสริมสเกิร์ตมาให้พร้อมใช้งานนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ถึงคู่หน้ากันอีกด้วย เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่ด้านข้างตัวรถกันเลย คันนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเข้ามาไม่เก็บสีเก็บงาน คุณผู้ชมคะสภาพเดิมๆมาแบบนี้เลย เจ้าของเดิมดูแลมาให้อย่างดีมากๆ ซุ้มล้อเนี่ยนะคะ ก็สูงโปร่งพร้อมลุยพร้อมใช้งาน และยังรับกับตัวล้อแม็กของลาย ISUZU นะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นซีรีส์ สองห้าห้าทับหกศูนย์ ขอบ สิบแปด นิ้ว ด้านข้างราวบันไดไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนมา มาพร้อมกับตัวสีโอปอลนะคะ ที่สวยเนียนพร้อมใช้งานมากๆ กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าได้ปรับมุมมองไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็ด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดของ มิว เซเว่น ตรงรุ่น ราวหลังคาคันนี้มีมาให้พร้อมใช้งานนะคะ ด้านบนหลังคาสภาพเดิมๆ ไม่เคยสาดสีหรือว่าทำสีมาสำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมคะจะได้เป็นสีโทนสว่างนะคะคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ด้านในของตัวรถเนี่ยนะคะ ก็มีในส่วนของเม็ดอาร์ครอยดอทมาให้อีกด้วยนะคะผู้ชมคะสำหรับสภาพภายในนะคะ ของตัวรถคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีชุดแต่งลำโพงมาให้ครบเลยนะคะ ด้านในของตัวคอนโซลไม่มีร่องรอยขีดข่วนรอยคราบกาวมานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ที่เจ้าของเดิมมีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยเป็นจอ Android พร้อมใช้งาน ดูหนังฟังเพลงเชื่อมบลูทูธได้เรียบร้อยเลย ระบบแอร์เป็นแอร์ manual นะคะ มีตัวเกียร์มาให้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็ราคาหน้าป้ายวันนี้อยู่ที่ สามแสน แปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะผู้ชมคะเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับด้านในตัวเบาะนะคะคันนี้เนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะสภาพสวยๆพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะภายในนะคะคุณผู้ชมคะด้านหลังคันนี้เนี่ยสภาพดีเช่นเดียวกันนะบานประตูใหญ่มากๆนะคะขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายจริงๆด้านบนนี้เนี่ยนะคะก็จะมีในส่วนของพรมหลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันมามาพร้อมกับตัวจอกลางติดเพดานนะคะมาพร้อมกับตัวแอร์ราวครบทั้งสามแถวตอนอีกด้วยและตรงกลางนี้นะคะผู้ชมคะเบาะของเขาเนี่ยสามารถปรับแยกได้เป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบมีที่พิงแขนมาให้ด้วยนะคะตัวเบาะสภาพสวยๆไม่มีร่องรอยฉีกรอยขาดมามีที่ห้อยของด้วยนะคะผู้ชมคะรองรับน้ำหนักกันถึงสี่กิโลกรัมด้านในคันนี้แบบดูกว้างขวางนั่งสบายมากๆไม่มีอึดอัดแน่นอนนะคะผู้ชมคะถูกใจทุกเพศทุกวัยเลยเพราะว่าคันนี้นะคะนั่งสบายกันทั้งบ้านด้านหลังนี้นะคะผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยมีไฟท้ายสภาพเดิมมาจากโรงงานและสัญลักษณ์ ISUZU ที่เป็นสีทอง Gold Series นะคะผู้ชมคะด้านล่างเนี่ยนะคะก็ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะช่วงล่างแน่นๆเดิมๆเฟิร์มๆแบบนี้ก็เลยและที่สำคัญนะคะภายในตัวรถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะได้เป็นภายในสภาพซอกสีแห้งๆเดิมๆมาจากโรงงานไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุหัวน็อตเดิมไม่มีขยับแน่นอนค่ะและภายในเนี่ยดูมีความสูงโปร่งมากๆคุณผู้ชมคะคันนี้ได้แอร์ราวครบทุกที่นั่งนะคะได้เบาะสามแถวตอนนั่งได้ หกถึงเจ็ด คนมาพร้อมกับภายในนะคะที่วางของได้อย่างเยอะเลยทีเดียว สำหรับด้านข้างตัวนี้นะคะผู้ชมขามาพร้อมกับตัวแปลงไฟนะคะมีที่เก็บตัวแม่แรงอุปกรณ์ติดรถอยู่ครบทั้งหมดร่องรอยจากการใช้งานคันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆกันเลยทีเดียวนะคะด้านบนนี้นะคะคุณผู้ชมขาไม่มีร่องรอยขีดหรือว่ารอยข่วนเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมที่ด้านข้างฝั่งนี้กันเลยสำหรับด้านข้างนะคะคุณผู้ชมขาไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนล้อเนี่ยสวยครบทั้งสี่ล้อด้านในของตัวซอกฝั่งนี้นะคะก็ยังเป็นซอกสีเดิมๆมาจากโรงงานไม่เคยพ่นซอกทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นเม็ดอาร์ครอยดอทสภาพเดิมๆสวยๆมาแบบนี้ก็เลยนะคะคุณผู้ชมคะและสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะก็ยังได้เป็นตัวกระจกมองข้างนะคะที่สามารถพับเก็บปรับมุมมองไฟฟ้ากันได้อีกด้วยมีกระจกไฟฟ้ามาให้รอบคันมีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้อยู่ครบเลยนะคะคุณผู้ชมคะพวงมาลัยคันนี้หุ้มหนังมาให้สวยๆนะคะไม่มีร่องรอยถลอกมีแอร์แบ็กมาให้พร้อมตัวโลโก้สีทองสวยๆกันแบบนี้เลขไมล์นะคะอย่างที่ให้ดูกันเมื่อสักครู่นี้เลยอยู่ที่ หนึ่ง แสนหกหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ ภายในตัวเบาะเนี่ยคุณผู้ชมคะก็ได้เบาะหนังฟูๆสวยๆกันเลย ไม่มีร่องรอยฉีกหรือว่ารอยขาดมานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่เครื่องยนต์ด้านหน้าตามมาเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ i-Tech วี จี เอส Turbo นะคะ มาพร้อมฝาครอบสีทองสำหรับรุ่น Gold Series แท้ตรงรุ่น คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับภายในสภาพเดิมๆ ห้องเครื่องไม่มีอาการรั่วซึมไม่มีอาการไหลเยิ้ม ตัวนี้ติดตั้งโช้คอัพมาให้นะคะ พร้อมเปิดปิดได้อย่างแบบโอ้โหใช้งานได้ง่ายมากๆคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับด้านหน้านะคะ ที่เป็นแผ่นเพจหมุดเดิมจากโรงงานนะคะ คันหน้าสีเดิมๆไม่เคยสระสีหรือว่าทำสีมาใหม่ ภายในนะคะพวกแผ่นกันความร้อนด้านในอะไรเงี้ยคือยังสภาพสมบูรณ์ดีอยู่มากๆนะแผ่นกันความร้อนด้านบนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไม่มีรอยฉีกรอยขาดคือใช้งานต่อกันได้อีกอยู่นะคะ ด้านบนนี้นะคะยังมีในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่เดิมมาจากโรงงานนะคะคุณผู้ชมค่ะรับประกันรถสวยนะคะ สภาพเดิมใช้งานต่อกันได้อีกยาวๆไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรถูกอะไรหาง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะคะก็มาพร้อมกับราคาปกติอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้า คลิปนี้นะคะเซล kapook ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น มิว เซเว่น Fortuner นะคะสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามากันก่อนได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ